สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นรีวิวไม้ Felet Woven TJ 1000ก็เป็นไม้ที่ตบได้ 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยนะ ของลูชาวิโตจากอินโดนีเซีย อันนี้ก็เป็นไม้รุ่นท็อปในซีรีส์ TJ 1000จากรุ่นรองๆที่เรารีวิวไปก่อนหน้านี้ทั้ง 3 ตัว หลายคนก็น่าจะได้ฟังตัวรองมาแล้วแหละ character มันก็จะคล้ายๆกันแต่ตัวรองเนี่ยมันจะติดปัญหาอยู่ที่วัสดุมันไม่จัดเต็ม มันเลยแสดงผลออกมาได้ไม่มากคุณสมบัติต่างๆนะเดี๋ยวเรามาฟังตัวท็อปกันนะครับว่ามันจะดีขึ้นขนาดไหน ในส่วนแรกเลยนะครับ วัสดุก็เป็น 1K Woven 46T Hot Melt ยาวมากฟังทันไหม เดี๋ยวฟังอีกที ช้าๆนะ 1K Woven 46T Hot Melt อันเก่าก็เป็นตัว 30T นะ ถ้าผมเดาไม่ผิดที่จะเน้นในส่วนของ Nanomatic มากกว่านะส่วนอันเนี้ยก็ยังมีในเรื่องของ Nanomatic อยู่เหมือนกัน ก็เน้นในส่วนของ Nanomatic เหมือนกันแหละ แต่ตัวส่วนหลักเนี่ยมันพัฒนามาจากตัวแรกมากๆ เรื่องคุณภาพอะนะ มันแทบจะเป็นเกรดคนละขุมกันเลยกับตัวที่เป็นตัวรองนะ เดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆให้ฟังแล้วกันจากชื่อเมื่อกี้ ตัวรูปแบบของวัสดุที่มันใช้เนี่ยก็เป็นรูปแบบ woven ก็เป็นคาร์บอน 1K เนี่ยก็เป็น 1,000 เส้นสานกัน น่าจะเป็น 1,000 เส้นต่อตารางนิ้ว 1K Woven มีประโยชน์ยังไงนะครับ การสานกันเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของ 1 ความแข็งแรง แล้วก็น้ำหนักที่เบาลง แล้วก็ทำให้มันมีแรงดีดแรงส่งที่มากขึ้น การคืนตัวที่ไวขึ้นกว่าคาร์บอนปกติทั่วไปที่เป็นแผ่นๆมาเลย แล้วก็ต่อมาเป็นวัสดุที่เป็นตัวคาร์บอนหลัก มีคุณสมบัติหลักของมันเนี่ยก็เป็น 46T ที่เป็น Hot Melt ด้วยนะคำว่า T เนี่ยส่วนใหญ่หลายคนจะมองถึงเรื่องความแข็ง ซึ่งจริงๆมันก็อย่างนั้นเนาะเป็นเรื่องของความแข็ง 46T ต่างจาก 30T ยังไงก็มีความแข็งแรงมากขึ้นเกือบ 50-60% แถมยังเป็น Hot Melt อีกนะมันเลยทำให้มันแข็งแรงมากขึ้นไปอีกมากๆ Hot Melt เนี่ยก็คือการที่ผสมกับตัวผสมอย่างเช่นพวกเรซินอะไรเงี้ยก่อนที่จะเอาไปขึ้นรูปนะครับมันก็เลยทำให้มีน้ำหนักที่เบาลงด้วยเนาะแล้วก็ทำให้ไม้มีความแข็งแรงที่มากขึ้นคืนตัวไวขึ้น ซึ่ง 46T เนี่ยกับ 30T หรือ 40T ถ้าเปรียบเทียบกันตรงๆ ความแข็งเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่ง แต่ก็ปัจจัยหนึ่งในเรื่องคุณสมบัติเรื่อง performance เนี่ยก็จะเป็นเรื่องการคืนตัวที่ไว ก็ทำให้ไม้เนี่ยมันมีความแข็งและความนิ่งมากขึ้น control ได้ดีขึ้น โดยรวมเนี่ยจากการที่ใช้เป็น 46T แล้วสานเป็น Woven ทำเป็น Hot Melt ด้วยเนี่ยมันก็เลยแข็งขึ้นคืนตัวไวขึ้นทำให้แสดงพลังของเทคโนโลยีต่างๆ ที่เราเคยพูดไปเนาะออกมาได้ดีมากขึ้นนะครับทั้งในส่วนของ control แล้วก็เรื่องพลังทำได้ดีขึ้นทั้ง2อย่างชัดเจน เหมือนที่ผมบอกไปในไม้รุ่นรองๆนะว่ามันเป็นโครงไม้มันออกแบบมาดีอยู่แล้วนะครับแต่ขาดเรื่องของวัสดุที่มีการคืนตัวที่ดีมีความแข็งที่มากขึ้นอะไรเงี้ยที่จะแสดงคุณสมบัติออกมาได้ดี ทีนี้ก็อย่างที่เห็นเลยครับมันเติมวัสดุขึ้นมาเต็มเลยเนาะมันก็จัดเต็มขึ้นมาเลย ก็น่าจะแสดงคุณลักษณะต่างๆของไม้ออกมาได้ดีขึ้น แล้วที่ผมบอกว่ามันปรับขึ้นมาได้ลงตัว ถ้ามันเป็น 40T เนี่ยผมว่ามันคงจะขาดอีกหน่อยหนึ่งนะแล้วก็ 40T กับ 46T เนี่ยมันต่างกันยังไงอันดับแรกนะผมว่าอันนี้มันเป็น Nanomatic เลยแหละมันเลยดูเบาทั้ง2อย่างนะเพราะว่าสัดส่วนคาร์บอนมันลดลงแต่อันที่ใช้เป็น 46T Woven เนี่ยผมว่ามันแข็งกำลังพอดีเลยแต่ถ้าเป็นตัว 40T Woven นะครับผมว่ามันน่าจะประมาณ Woven TJ Power V2 อ่ะถ้าจะทำให้ไม้มันแข็งขนาดเนี้ยมันต้องมีน้ำหนักที่มากกว่านี้หน่อยนะครับแล้วก็การคืนตัวมันอาจจะน้อยกว่านี้เนาะแล้วมันก็จะใช้ยากขึ้นมากๆแต่อันนี้มันเป็น 46T แถมว่าตัดคาร์บอนไปบางส่วนด้วยนะเพื่อเอาไปเพิ่มส่วนที่เป็นส่วนผสมของ Nanomatic มากขึ้นมันก็เลยมีน้ำหนักเบาแล้วก็มีความแข็งที่ยังโอเคอยู่นะถ้าเทียบกับตัวที่เป็น 40T ที่เป็น Woven TJ Power V2 แล้วก็ถ้าเป็น 40T ปกติเนี่ยก็อาจจะคืนตัวได้น้อยกว่านี้นะครับแล้วก็โดยรวมก็คือใช้ยากขึ้นนั่นแหละคุณสมบัติเรื่อง performance ต่างๆก็จะลดลงด้วยเรื่องของวัสดุเนี่ยมันก็จะส่งผลในข้อต่อไปคือเรื่องก้านตัวก้านเนี่ยก็เป็นก้าน 6.5 นะ 6.5 มิลลิเมตรก็เป็นขนาดที่กำลังดีในเรื่องของการส่งแรงนะแต่มันมีความแข็งพอควรแต่ไม่ได้แข็งมากนะยังตีสบายส่งแรงได้ดีอยู่ก็ตามความสามารถของวัสดุครับเพราะว่าถ้าเป็นปกติเนี่ยถ้าลดขนาดของก้านแล้วเนี่ยมันก็จะเพิ่มแรงส่งไกลๆแล้วไม่ได้อัปเกรดในเรื่องของวัสดุอะไรเนี่ยคงจะแกว่งไม้น่าจะแกว่งน่าดูน้ำหนักเนี่ยก็เป็น 4U 3U 2U ในเรื่องของน้ำหนักเนี่ยผมเล่าให้ฟังตรงนี้หน่อยหนึ่งตอนแรกอะผมได้มาลองนะตีสบายมากๆเลยชิวๆออกมีน้ำหนักหน่อยๆแต่ไม่มากกำลังแบบตึงมือเนาะตีไปสัก 2-3 วันมาดูที่ก้านตอนถ่ายวิดีโอนี่แหละเฮ้ยไม้นี้มัน 3U นะแต่ผมตีแบบจับๆตอนตีนะไม่ได้แบบดูอะไรนะผมคิดว่าคงแค่ประมาณ 4U ปลายๆเพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นไม้ที่มีน้ำหนักหัวอาจจะหัวมีน้ำหนักมากดูจากทรงด้วยยังไม่ได้อ่านสเปคละเอียดเลยนะตอนแรกผมคิดว่ามันก็พอโอเคนะ 4U ปลายๆทำได้ประมาณนี้ในสเปคของ 4U speed ของหน้าไม้ความคล่องตัวอะไรเนี่ยไม่ได้แย่แล้วก็ตีไม่ได้ยากด้วยแค่ตึงๆนะครับตึงๆมือหน่อยแต่เฮ้ยนี่มัน 3U เลยนะมันก็เลยกลายเป็นว่า 3U เนี่ยยังตีสบายขนาดนี้เลยเหรอวะ 4U น่าจะไวแบบใช้ได้เลยนะครับใช้เป็นไม้ไวพอได้เลยนะผมว่านะก็เลยไปลองเหวี่ยงๆดูเหมือนกันนะครับก็4U เนาะเล่นสบายๆเลยเพราะงั้นเนี่ยโดยรวมอ่ะผมว่าไม้เนี่ยมันจัดการเรื่องการกระจายน้ำหนักขึ้นมาได้ดีมากการ handling อะไรเงี้ยสบายจังหวะเหวี่ยงตีก็สบายเพราะวัสดุคืนตัวได้ดีนะครับแล้วก็รักษาสภาพไม้ตอนเหวี่ยงได้พอดีพอดีเลยเนาะใครอยากได้แบบบุกดีหน่อยก็ 3U จัดไปนะครับแต่ผมว่าตีไม่ยากนะแค่ตึงๆมือกำลังดีส่วนตัวผมนะแต่ถ้าเล่นแบบสบายๆเอาได้หมดอย่างเงี้ยการบุกอาจจะ drop ลงนิดหน่อยก็ 4U จัดไปแต่ถ้ามันเทียบกับตัว 4U ที่เป็นของ g o v i c h e m แล้วเนี่ยผมคิดว่าตัวนั้นนะ 4U ตียากกว่า 3U ตัวนี้อีกนะมันแข็งแล้วก็ต้องออกแรงนะครับตัวนี้มันเป็น 3U ที่รู้สึกว่าออกกลวงๆน้ำหนักเบาๆหน่อย handling ง่าย balance นะครับสำหรับไม้นี้อยู่ที่ 293ถึง297 อันนี้ผมไม่ค่อยแปลกใจนะครับแต่ผมว่าหลายคนเนี่ยอาจจะแปลกใจเนาะเพราะว่าดูมันเป็นทรงดุดันไม้บุกชัวร์ๆแน่ๆแต่ส่วนตัวผมนะผมมองว่ามันเป็นไม้ balance ที่มีลูกเล่นในการบุกหลายๆอย่างโดดเด่นแค่นั้นเองเนาะแต่การออกช็อตต่างๆในหลายๆช็อตเนี่ยผมว่ามันมีความเป็นไม้ balance มากกว่าผมจับตีที่แรกผมนึกในใจเลยไม้ balance แน่ๆไม้เนี่ยดีนะทำคลิปไม้ตบที่มากกว่า 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปก่อนแล้วนะครับเลยไม่แปลกใจกับมันมากแล้วที่มันตบได้ 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนตัวผมว่าไม้เนี่ยมีสิทธิ์ทำได้แบบนั้นไม่ยากนะครับถ้าตามทฤษฎีนะถ้าอยู่ในมือคนที่มือถึงๆเนี่ยผมว่าทำได้สบาย 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเผลอๆจะทำได้เยอะกว่านี้ด้วยต่อมาก็เป็นตาไก่ 76 รู grip ก็ G1 หรือเท่ากับ G6 เล็กๆตีสบายๆเหมือนเดิมเนาะขึ้นเอ็นได้สูงสุด 35 ปอนด์นะครับความแข็งของก้านเนี่ยประมาณ 7.5 เต็ม 10 ตามรูปเลยอันเนี้ยหลายคนที่เคยลองนะผมว่าน่าจะเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วมันน่าจะประมาณ 6 เต็ม 10 ก็พอแล้วมั้งสำหรับไม้เนี่ยมันออกคอนเฟกด้วยซ้ำตอนตีอ่ะจะบอกอย่างนั้นก็ใช่ครับแต่ 7.5 เนี่ยที่ผมว่าเนี่ยคือ 7.5 ของก้านขนาด 6.5 มิลลิเมตรนะครับถ้าเป็นก้าน 7.0 เนี่ยก็คงเป็น 6 เต็ม 10 แหละประมาณนั้นแล้วมันต่างกันยังไงในเมื่อสุดท้ายมันเนี่ยจะ 6 เต็ม 10 หรือว่า 7.5 เต็ม 10 เนี่ยผลมันก็เท่ากันมันก็ตีคล้ายๆกันต่างครับการที่เป็น 7.5 เนี่ยในไม้ที่ก้านจะเล็กก็แล้วแต่มันก็ทำให้การ control ลูก dynamic แบบเบาๆเช่นลูกหยอดอะไรเงี้ยทำได้นิ่งกว่าไม้ที่เป็น 7.0 แล้วก็เป็น 6 เต็ม 10 ส่วนในลูกออกแรงไกลๆเนี่ยเช่นลูกเซฟลูกตบอะไรเงี้ยก็จะงอได้ดีกว่าส่งแรงได้มากกว่าก้าน 7.0 อยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเหมือนกันหมดนะทั้งวัสดุแล้วก็อะไรเงี้ยแต่ปรับแค่ขนาดลดลงมาเนี่ยลูกดาดลูกคอสั้นๆเนี่ยจะแย่กว่าก้าน 7.0 นะครับเพราะว่ามันจะแกว่งเนาะหน้าไม้มันจะแกว่งแล้วก็คืนตัวช้าแต่เนี้ยดีหน่อยที่วัสดุมันแบบต่างกันมากๆนะมันก็เลยเป็นคืนตัวดีมากแล้วก็ทำได้ดีเลยก็ทำให้สรุปได้ว่ามันก็ดีกว่าในทุกมิตินะครับในการปรับตัวก้านตรงนี้ลงมาเป็น 6.5 นะเป็นไงบ้างครับตัวสเปคหลายๆอย่างลงตัวไหมอย่างที่ผมบอกอันนี้ถ้าเป็นแค่ไม้ที่แบบดาดดื่นเลยนะ frame บล็อก frame อะไรแบบไม้ปกติเลยนะแต่จูนวัสดุเป็นแบบเนี้ยตามสเปคเนี่ยผมว่าก็เจ๋งแล้วนะจะออกเป็นไม้ balance ที่ตีได้ง่ายแล้วอะแต่อันนี้ยังไม่จบไม้เนี่ยยังปรับแต่งในส่วนของรูปแบบโครงสร้างหลักมาอีกเดี๋ยวเราไปฟังในเรื่องของ Technology กันเนาะว่ามันปรับมายังไงบ้างที่ทำให้ไม้เนี่ยมันเพิ่มพลังขึ้นไปอีกนะครับ ต่อมาก็เป็นส่วนของเทคโนโลยีนะครับ อันแรกเนี่ยก็เป็น Sink Shot T Joint เนาะ มันก็มีหน้าที่ทำให้เอ็นเนี่ยมีความคงตัวมากขึ้นนะครับ อันนี้วัสดุดีขึ้นแข็งขึ้นด้วย แล้วก็ช่วยในเรื่องของการ control ได้ดี บวกกับตรงเนี้ยที่เป็น Wave Transmission เนี่ยที่เป็นคลื่นๆเนี่ยจะเป็นส่วนผสมที่ดีมากนะครับ เพราะว่า 2 ส่วนเนี่ยช่วยส่งเสริมกันอยู่เนาะ เพราะว่าตรง Sink Shot T Joint เนี่ยมันเหมือนเป็นขาที่แข็งแรงทั้งสองข้างนะครับ คล้ายๆกับหนังสติ๊กเนี่ย ตัว Wave Transmission เนี่ยก็เหมือนหนังยางนะ มันเลยทำให้ T joint ที่มีความแข็งแรงคงตัวมากขึ้นคืนตัวได้ไวขึ้นเนี่ยทำให้ Wave Transmission ที่เน้นในเรื่องของการคืนตัวไวลดแรงสั่นเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นมากอีกด้วย ดีมากขึ้นมากๆอ่ะการที่วัสดุมันแข็งขึ้นคืนตัวดีขึ้น มันทำให้ Wave Transmission เนี่ยตรงนี้มันดีขึ้นอยู่แล้ว หน้าไม้มันคงตัวอะไรเงี้ยดีขึ้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มันทำให้ดีขึ้นอีกก็คือตรงที่เป็น T joint เนี่ยขาสองข้างมันเนี่ยแข็งขึ้นด้วย มันก็เลยได้รับอานิสงส์ตรงนี้ไปเต็มๆเนาะจากไม้รุ่นรองนะ เพราะงั้นเนี่ยโดยรวมเนี่ยที่ผมชอบนะมันแสดงคุณสมบัติที่มันเป็นไม้คล้ายๆ Frame Flex ออกมาได้ชัดเจนมากขึ้น ผมว่าแค่จากตรง Wave Transmission เนี่ยโดยตรงนะก็ดีขึ้นแล้ว เพราะว่ามันคืนตัวไวขึ้นดีมากขึ้นเนาะแต่เนี่ยตรง T joint มันแข็งขึ้นด้วยก็เลยทำให้มันแสดงผลออกมาได้ชัดเจนมากขึ้นมากๆ เพราะงั้นเนี่ยไม้เนี่ยถ้าให้ผม spoil ตอนนี้ง่ายๆเลยนะ ผมว่ามันเป็นไม้ที่อยู่ระหว่าง 88S กับ 88D ตัวแรกในเรื่องของความสามารถมันนะ ซึ่งตัวที่อยู่ระหว่าง 2 ตัวเนี่ยคือตัวอะไรใครจำได้ไหมให้เวลานึก ใช่ครับ คือตัว 77 Pro นะครับ แต่เป็น 77 Pro ที่มีคุณสมบัติออกคล้ายๆ Frame Flex กดให้ลูกจิกลงได้มากขึ้นที่เป็นของ 88D และ 88S เนาะ เป็นไงบ้างครับ พอสู้กับแบรนด์หลักๆได้ไหมไม้นี้ ผมว่ามันก็พอฟัดพอเหวี่ยงได้ดีเลยนะ ความตียากเนี่ยตีง่ายผมว่ามันไม่ห่างกันมากนะครับ แต่ลูกเล่นของไม้เนี่ยมันเยอะขึ้น ส่วนต่อมาก็เป็น low aerodynamic นะครับ ก็เป็นเฟรม aero ปกติเลย ก็คือออกหน้าไม้ได้ไวนะ แต่บุกได้ไม่แพ้ frame box เลยนะครับ ต่อมาก็เป็น internal foaming system นะครับ เป็นส่วนโฟมที่ดูดซับแรงกระแทกนะครับทำให้ตีสบายสะท้านน้อยลง คล้ายๆ Solid Fill Core ของ Yonex แต่ตัวเนี้ยผมว่าก็ไม่ได้ซับแรงกระแทกได้ดีเท่าตัว HDF Shock Absorption ของ Li-Ning นะ ผมว่ามันไม่ได้นุ่มแน่นขนาดนั้น มันยังมีความออกกลวงๆอยู่หน่อยๆ คล้ายๆ Yonex มากกว่านะสำหรับไม้นี้นะครับ แต่ก็โอเคนะ ไม่ได้กระด้างมากขนาด Yonex เลย แต่ character มันจะคล้ายๆกันเนาะก็ประมาณนี้นะครับ สเปคแล้วก็เทคโนโลยีที่มันอัปเดตมาจากตัวรองเยอะมากๆ หรือจะพูดอีกแบบว่าคือตัวรองเนี่ยลดสเปคมาจากตัวท็อปเยอะมากๆก็ได้ เพราะว่าตัวรองออกที่หลังเนาะก็ตามราคานะครับ ราคาน่าจะห่างกันประมาณ 2 เท่าเนาะส่วนไม้ตัวนี้ก็เหมาะสมกับราคาที่ได้มานะครับ ทั้งการออกแบบแล้วก็วัสดุนะครับ โดยรวมผมว่ามันทำออกมาได้ดีนะ มันมีแต่เพิ่มกับเพิ่มอะจากตัวรองนะครับในทุกๆเรื่อง ทั้งในเรื่องของความไว เพราะว่าไม้มันนิ่งขึ้น มีแรงดีดมากขึ้นด้วย แล้วก็แรงส่งมากขึ้นในลูกไกลๆนะ การ control ที่จากไม้เก่าเนี่ยที่ไม่ได้มีเยอะนะครับ หรือแทบไม่มีเลยเนี่ย ก็ทำออกมาได้มีมากขึ้นดีนะทำออกมาได้ดีเลยอย่างคุณสมบัติ Frame Flex เนี่ยที่ไม่ได้แสดงผลมากนะ ก็แสดงผลออกมาได้ดีขึ้นและชัดขึ้นมากๆ จากอันเก่าเนี่ยผมให้ว่าประมาณ 5 เต็ม 10 6 เต็ม 10 อะไรประมาณนี้ใช่ไหม อันเนี้ยผมว่าผมสัมผัสได้ ไม่ใช่แค่สัมผัสได้ดิ ดูจากลูกที่มันตีลงไปเนี่ย ผมว่ามันได้ประมาณแบบ 8 เต็ม 10 เลยนะ แต่ก็ยังไม่ได้ เท่า 88S หรือ 88D ตัวนั้นเนี่ยผมว่าจะดีกว่าอันเนี้ยนิดหน่อย แต่ก็พอสูสีนะ แต่ถ้าพูดในอีกมุมนึงนี่เป็น 77 Pro ที่มี Frame Flex เนี่ยผมว่าก็น่าสนใจ ก็ถ้าอธิบายตามสเปคเทคโนโลยีแล้วก็คุณสมบัติไม้ก็จะประมาณนี้เนาะ หลายคนก็น่าจะสงสัยแล้วแหละ แล้วมันจะทำ performance ให้เปลี่ยนไปยังไงบ้าง เดี๋ยวลองไปฟังต่อดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะ การ handling นะครับอันดับแรกนะสบายๆนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะเพราะว่ามันกระจายน้ำหนักของไม้ได้ดีนะครับถึงจะเป็น 3U ก็แล้วแต่ผมว่ามันไม่ได้ใช้ยากเลยหน่วงหัวไหมผมว่าไม่ค่อยนะครับนิดหน่อยเท่านั้นเอง ส่วนตัวผมว่าไม้มันออกเป็นแบบไม้ balance มากกว่านะ balance แค่ไหนก็ประมาณ 77 Pro นั่นแหละครับก็คือมันตีไม่ได้ยากมากในสเกลไม้บุกแถมออกหน้าไม้ไวอีก มันก็เลยจะมีคุณสมบัติหลาย ๆ อย่างค่อนข้างครบทั้งความไวการบุกแล้วก็การ control แต่อาจจะเด่นไปในเรื่องของการบุกหน่อย แต่มันก็เป็นไม้กลางๆนะมันยังอยู่ในสเกลที่เป็นไม้กลางๆที่เด่นในเรื่องบุกส่วนอื่นๆเนี่ยมันจะเป็นแบบกลางๆไม้ balance เลย แต่ทำได้ดีนะเป็นไม้ balance ที่ยกสเกลขึ้นมาหน่อย คะแนนเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่ประมาณ 6 เต็ม 10 ทุกอันก็ได้เลย 6 เต็ม 10 ทุกอัน เดี๋ยวรอฟังคะแนนที่ผมให้ตอนจบแล้วกันว่าแต่ละเรื่องผมให้เท่าไหร่นะครับน่าจะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะไม้ออลาวที่มันทำได้ทุกอย่างเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยผมจะให้มันขนาดไหน อันดับต่อมาก็เป็นลูกเสิร์ฟนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะส่วนในเรื่องของการ control เนี่ยผมว่าทำได้ดีนะจากรุ่นรองที่แบบเราแทบจะทิ้งมันไปเลยเราต้องแบบอาจจะไม่ได้ดูเรื่องการ control ไปเลยอาจจะเน้นในเรื่องของการตีง่ายอย่างเดียวเนี่ย เพราะว่ามันยังมีข้อให้ติตลอดนะครับในเรื่องของการ control นะส่วนไม้เนี่ยถามว่ามีไหมข้อติของมันเนี่ยผมว่านิดหน่อยนะครับแต่ไม่ได้มากนะไม่ได้เป็นแบบมากจนกวนใจ โดยรวมผมว่ายังถือว่า control ได้ดีนะครับน้ำหนักทำได้ดีนะช็อตเบาๆอะไรเงี้ยทำได้ดี หน้าไม้นิ่งพอสมควรนะก้านก็ไม่ได้เด้งมาก มันก็อาจจะมีบางจังหวะเนาะงอหน่อยๆแต่ผมว่าหน้าไม้มันเอาอยู่สบาย ต่อไปก็เป็นลูกดาดลูกดาดหรือลูกที่ใช้ในเกมรับนะครับก็ทำได้ดีนะถ้าไม่นับเรื่องของความไวที่มันอาจจะสู้สาย speed จัดๆไม่ได้มาก แต่ผมว่ามันก็พอสมควรนะถ้า Best 12เนี่ยเป็นเต็ม 10 คะแนนใช่ไหมไม้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 7.5 แต่พอเราได้ตีลูกแล้วเนี่ยแรงส่งลูกในเรื่องของ speed ต้นเนี่ยทำได้ดีนะครับทำได้ดีกว่านะลูกพุ่งออกจากหน้าไม้อะไรเงี้ยได้ดีกว่า Best 12 หน้าไม้เนี่ยนิ่งๆ direction ลูกดีและที่สำคัญการตีช็อตต่อช็อตเนี่ยผมว่ากำลังดีนะไม้คืนตัวได้ดีก้านเอาอยู่ มันไม่ได้ทำให้เกิดอาการหน่วงมากเหมือน Arc 11อ่ะเหมือน Arc 11 ตีรัวๆผมว่าประมาณนั้น เกมรับก็สบายๆนะงัดขึ้นไปได้ไม่ยากนะครับแต่อาจจะต้องออกแรงหน่อยกว่าพวกก้านกลางๆหน่อย ตัวก้านก็มีแรงส่งดีอยู่แล้วเนาะทำได้ไม่ยากตามไม้ balance ทั่วไปเลย ผมว่ามันก็ทำได้พอๆกับ 77 Pro แหละครับแต่ตัว 77 Pro เนี่ยจะทำได้ง่ายกว่าหน่อย ต่อมาก็เป็นลูกเซฟนะครับสบายๆนะผมว่าไม่ว่าจะเป็น attacking clear หรือพวกเซฟกระชากอย่างเงี้ยทำได้ดีนะครับเพราะว่า speed ต้นมันดี หรือว่าเซฟไกลๆเนี่ยก็ทำได้สบายนะต่อมาก็เป็นไฮไลท์ที่ทุกคนอยากจะรู้ของมันนะครับก็คือลูกตบหรือลูกต่างๆในเกมบุกนั่นเอง ผมว่ามันทำได้ดีในไม้ balance เลยนะอาจจะสู้ไม้บุกพอได้ในเรื่องน้ำหนักของลูกนะครับหรือว่า speed ลูกอะไรเงี้ยอย่างเช่น 88D ตัวเก่าหรือ 88D Pro ผมว่าทำได้พอๆกันเลยนะครับแต่ตัว 88D Pro เนี่ยจะแน่นกว่าหน่อยแต่ย้ำนะครับไม้นี้คือไม้ balance มุมมองของผมมันคือไม้ balance นะ มันบุกได้ประมาณเนี้ยผมว่าค่อนข้างดีมากแล้ว หลายคนก็อาจจะมองเป็นไม้บุกก็ได้ก็ไม่แปลกนะครับอาจจะเป็นไม้บุกที่ตีง่ายก็ได้เนาะเพราะว่ามันมีความเด่นในเรื่องของการบุกนะแต่ผมว่าในเรื่องของการ handling หรือว่าการเล่นลูกต่างๆ มันออกเป็นทรงไม้ balance มากกว่า เพราะว่าไม้มันเป็นได้ทั้งแบบกึ่ง speed แล้วก็กึ่ง power เนี่ยแบบกำลังดีเลย ที่ผมชอบเนี่ยคือลูกมันกดลงจากไม้อื่นชัดเจนมากๆ ยิ่ง stick smash เคาะสั้นๆเนี่ยผมว่ามันยิ่งชัดนะมันมีแรงกดจากหน้าไม้คล้ายๆ Frame Flex เนี่ยชัด พอตีแล้วก็เอาลูกมาดูเนี่ยผมว่าก็ชัดนะครับจากไม้อื่นนะมันมีมุมตบที่กดกว่าหน่อย แล้วก็มันก็ยังทำพวกตบต่อเนื่องอะไรเงี้ยได้ดีนะ เช่นถ้าเราอยากจะตบแรงเนี่ยเราเอา 99 Pro มาตีเงี้ยตบต่อเนื่องเหนื่อย หรือว่า Woven TJ 1000 Power เนี่ยก็ทำได้ดีนะ ถ้าความแรงนะ ผมว่าตัว TJ เนี่ยแรงกว่า แต่ก็ใช้แรงแล้วก็มันแข็งกว่าเช่นกัน ส่วนตัว TJ 1000เนี่ยจะเป็นไม้ที่แบบตบได้สบายๆ แต่ก็ทำได้ดี ความแรงเนี่ยมันอาจจะไม่หวือหวามากนะ แต่มันมีความจุกจิกในเรื่องของการกดหน้าไม้ หรือว่าการใช้งานง่ายเนี่ย ผมว่ามันทำให้คุณภาพในการตบแต่ละลูกเนี่ยมันดี แม้เราจะอ่านออกแรงไม่เยอะหรือว่าตบไม่ได้แรงเท่าไหร่ แต่เราแบบผู้เล่นทั่วไปตบไปทุกลูกในแต่ละลูกเนี่ยมันมีคุณภาพในการตบที่ดี มันก็อาจจะหวังแต้มหรือว่าอะไรเงี้ยได้ในทุกๆการตบของเราก็ได้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งทุกคนสังเกตไหมปกติไม้ balance ผมจะบอกเสมอว่ามันพึ่งผู้เล่นค่อนข้างมาก แต่ไม้เนี่ยผมน่าจะยังไม่ได้พูดเลยเนาะเพราะว่ามันไม่ได้พึ่งผู้เล่นมากขนาดนั้นนะครับมันทำหลาย ๆ อย่างหลาย ๆช็อตได้ดีนะ เช่นช็อตลูกเซฟหรือว่าการออกแรงตีไกลหรือลูกล้วงหลังอะไรเงี้ยที่เป็นปัญหาของไม้ balance control ปกตินะหรือลูกตบที่ต้องพึ่งทักษะหรือว่าการเค้นมากๆ การออกแรงข้อมืออะไรเงี้ยเพื่อที่จะทำให้มันแรงมากอะไรเงี้ยเพื่อที่จะทำให้มันมีแรงมากๆ อันเนี้ยผมเทียบกับไม้พวกนั้นนะไม้เนี้ยออกแรงได้ไม่ยาก แต่คุณภาพของลูกที่ออกไปเนี่ยค่อนข้างดีนะไม้ balance อย่าง R11 อย่างนี้ก็ได้จะตบให้แรงก็ต้องออกแรงวงสวิงที่มากนะครับวงสวิงที่ไว อาจจะต้องใช้ข้อมือกดลูกอะไรเงี้ยอันเนี้ยก็อาจจะใช้ข้อมือกดลูกน้อยลงเพราะว่าไม้มาช่วยกด แล้วก็ไม้มันมีน้ำหนักอะไรเงี้ยส่งด้วยก้านงอด้วย แล้วก็ไม้มีการ handling ที่ง่ายค่อนข้างเบานะครับมีความคล่องตัวนะเพราะงั้นเนี่ย swing speed เนี่ยก็ทำได้ง่ายอีก แล้วก็ไม้ไม่ได้กินแรงไม่ได้มีความหน่วงมาก มันก็เลยทำให้ไม้เนี่ยอาจจะใช้ได้ง่ายกว่าตัว R11 ในเรื่องของการออกแรง สมมุติว่าออกแรงในฟอร์มเดียวกันออกแรงเท่ากันเนี่ยไม้เนี่ยจะได้ speed ลูกหรือว่าวิถีลูกที่ดีกว่า R11 นะครับเราพูดง่ายๆเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Felet Woven TJ 1000ในมุมมองของผมนะ เพิ่งนึกออกว่ามีคลิปอยู่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูคนแถวนั้นที่ตบด้วยความเร็ว300กลางๆ ด้วยไม้นี้แล้วกันนะครับ สรุปนะครับมันก็เป็นไม้ balance ที่ทำได้หลายอย่าง ใช้งานไม่ยากในมือกลางๆ สบายๆ หน้าไม้ออกไวแล้วก็มีความคล่องตัวตบหวังผลได้ทุกรูปแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นตบไม้เดียวหรือว่าตบรัวๆตบ stick smash อะไรเงี้ยทำได้ดี แล้วก็การ control เนี่ยโอเคเลย ถ้าให้ผมสรุปเป็นคะแนนตามความพอใจของผมเองนะ น่าจะประมาณนี้ speed ก็ 7.5 เต็ม 10 control ก็ 8.5 handling 9 เต็ม 10 ลูกตบ 9 เต็ม 10 แล้วก็สุดท้ายการใช้งานง่ายเนาะ easy to use 8.5 นะครับ 8.5 นี่พอสมควรแล้วนะสำหรับไม้กึ่งบุกกึ่ง balance เนี่ย เพราะว่าถ้า มันใช้ง่ายกว่านี้มันน่าจะออกแรงได้ง่ายกว่านี้ แล้วก็มีน้ำหนักที่เบากว่านี้นะครับ อันนี้มันเป็น 3U เนาะในมุมมอง 3U 8.5 แต่ถ้าเป็นในมุมมอง 4U เนี่ยผมว่าน่าจะได้ประมาณ 9.5 น่าจะประมาณนี้แหละ ไม้เนี่ยเหมาะกับใคร ไม้เนี่ยน่าจะเหมาะกับคนที่ชอบบุก แต่ไม่อยากได้ไม้ที่มันมีน้ำหนักมาก หรือว่าตีแล้วหน่วงมาก หรือสาย balance ที่อยากอัปเกรดในเรื่องของเกมบุกได้ดีขึ้นนะครับ เช่น Arc 11 Pro เนี่ยอยากอัปเกรดเกมบุกจาก Arc 11 Pro ขึ้นมาหน่อยเนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะชอบนะไม้นี้ ถ้าเอากำลังดีตีแน่นๆ 3U นะครับ เพราะว่า 3U สำหรับผมเนี่ยผมว่ามันยังตีไม่ยากนะความเห็นผมนะ แต่มีน้ำหนักหน่อยๆนะครับกำลังตึงๆมือตีแบบกำลังมันอยู่แต่ตีไม่ยาก ถ้าเอาสบายๆเลย ผมว่าก็ 4U นะครับจัดไปเนาะถ้าเอาแบบจัดเลยเนี่ยก็คงต้องเป็น 2U ก็ต้องไปหาดูเอาเองเนาะเพราะว่าผมยังไม่เห็นไม้ในไทยนะ 2U อ่ะแล้วก็สำหรับใครที่ไม่เหมาะกับไม้นี้นะครับอาจจะเป็นคนที่แรงน้อยมากๆเนาะก็กับข้อมือไม่แข็งแรงนั่นแหละตามปกติทั่วไปของไม้ก้านแข็ง แต่ผมว่าไม้เนี่ยมันใช้งานไม่ได้ยากมากนะใช้แขนอย่างเดียวก็ยังตีได้อยู่นะครับแล้วก็ความแข็งเนี่ยก็ไม่ได้มาก ความสะท้านอะไรก็ไม่ได้เยอะนะครับ ตีสบายด้วยเนาะ แต่จะบอกว่ามันเหมาะกับทุกคนผมก็ยังมีความรู้สึกตังหงิดใจอยู่หน่อยๆนะครับ ผมก็เลยไม่อยากจะบอกอย่างนั้นนะ เพราะว่ามันยังมีบางข้อที่ผมคิดว่ามันอาจจะใช้ได้ไม่ทุกคนอยู่เหมือนกัน ก็สำหรับ Felet Woven TJ 1000ก็ประมาณนี้นะครับ ไม้เนี่ยเป็นไม้ที่ยืมมาเหมือนเดิมนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อไปได้ที่ MM Badminton หรือว่าเพจ Felet Thailand ได้เลยนะครับ น่าจะมีทั้ง 3U และ 4U นะตอนนี้ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แต่ช่วงนี้คอมเมนต์มันจะแบบในพวกทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ มันจะไม่ค่อยขึ้นเนาะไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน อาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้าง ตอบช้าบ้าง ผมก็พยายามตอบทุกคอมเมนต์เท่าที่ตอบได้นะครับ ส่วนวันนี้ผมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ